สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมาแนะนำเครื่องใช้สำนักงานเครื่องถ่ายเอกสารค่ะ ดิฉันนางสาวพิรดานาคหมื่นวัย
ดิฉันนางสาวกันตาชื่นเอี่ยมค่ะ
ดิฉันนางสาวพิมชนาศรีเสนค่ะ ดิฉันนางสาวนิพรสัง
ดิฉันนางสาวพรพัฒน์สุขแจ่มค่ะ
ดิฉันนางสาวภูริชาพันธ์ว่าค่ะ
ดิฉันนางสาวอภิยารักษ์มิตรค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้เครื่องถ่ายเอกสารค่ะ เครื่องถ่ายเอกสารตัวนี้จะใช้ได้สองรูปแบบนะคะ ก็คือแบบ Copy กับแบบสแกนค่ะ
มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกก็คือจะเป็นปุ่ม power เปิดปิดนะคะ ค่ะ โดยปุ่มหลักที่ใช้นะคะก็จะมีปุ่มเมนูนะคะ โดยมีส่วนมากที่ใช้ก็คือเป็นเมนู Copy แล้วก็เมนูสแกนนะคะ อันนี้ก็คือจำนวนนะคะ ถ้าเกิดเราจะคลิกจำนวนก็มากดตรงนี้ อันนี้ก็คือปุ่มเริ่มทำงานนะคะ ก็กด โดยเมนูต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเมนูสแกนค่ะ อันนี้ระบบเขาจะลิงก์ไว้กับคอมพิวเตอร์ทางด้านนี้อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มจำนวนนะคะ เหมือนเดิม แล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเคลียร์ค่ะ
ค่ะ ข้างบนนี้นะคะก็จะเป็นช่องใส่กระดาษค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแนวตั้งกับแนวนอนค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นช่องใส่กระดาษแนวตั้งกับแนวนอนนะคะ อันนี้จะเป็นแนวตั้ง ส่วนอันนี้จะเป็นแนวนอนนะคะ